กูนิกู
ไอ้โต้ไอ้โต้ วันนั้นน่ะเสือสมิงวันนั้นน่ะ มึงรู้หรือเปล่าวะ
อะไร
มันเป็นลูกเจ้าเมืองแล้วเว้ย
เอากูเกือบล่อลูกเจ้าเมืองไปแล้ว
เอาเหรอ
เอาแล้วมึงไม่ได้เล่นเป็นหมาเหรอวะ
มึงจะให้กูไปดมขี้นั่นเหรอ เฮ้ยนั่นไงไงโอ้ยิงมา อีไปกันเลย
มันคืออะไรตาม
ไม่รู้มึงพูดไปก่อนดิเดี๋ยวไม่รู้ อีนี่กู
ไอ้ตามมึงพูดอะไรนะเมื่อกี้
อีนี่กูอีนี่
ยีนี่กะ
ฮะกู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 
อ๋อ กู
ไปตามอาจารย์พ่อแกมาหน่อย
อีนี่กู
อีกู
เรืออาจารย์ไปไหนวะ อัน อัน อัน
จาน
อัน
หายไปไหนวะ
เหนื่อยวะ อัน
อาจารย์
อัน
อาจารย์
กูอยู่นี่ กูอยู่บนนี้
อาจารย์คือไปทำอะไรบนนั้น ลงได้ไหมผมช่วยไหม
ไม่ต้องกูลงเอง ไอ้สินิกูนิเก สินิกู มึง ขยับออกไป มึงเอาไป พวกเองมีอะไร
องค์ยิ้มให้มาตามครับ
องค์หญิงไหน
เอ้ากูเสือสมิงวันนั้นไงท่าน
ฮะ เสือสมิงเป็นองค์หญิง
ใช่ท่าน
เกือบไปแล้วไม่ละกู ไปพวกเองพาข้าไป
ไปไปท่าน
โอนิเก
มึงไม่ได้เป็นหมาไอ้บ้า
อูนิกุนิกะ อูนิกุนิกะ
ทำไมเราไม่ได้ทำแบบนี้วะ
องค์หญิงมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
อาจารย์เจิมรถได้ไหม
เออ คือว่า
มีอะไรก็บอกมาสิ
คืออย่างนี้ครับ กุนิโก
ไปจัดการตามนั้น
อูนิกุ อูนิกุนิกะนิเกนิกุโอนิกุนิกะนิกุนิโอกุนิกินิกุนิกุโอกุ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 นิกุ โอกินิกุนิกะนิกุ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  นิกุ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  โอชิมิสกานิกุนิกุนิกินิกินิกุนิกินิกานิกานิกุ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้กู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 เนี่ยกูนี่กู